แม่เพิ่มขึ้นแล้ว
นี่ไง
คนไทยก็เก่งว่ะ
มารับแม่แต่สภาพเด็กคือเป็นอย่างนี้ เราต้องการมาดูผมม้าเหินของเขา
มาเดี๋ยวเซตก่อนเซตก่อน
เซตเซตอ๋อ
ไม่แม่ต้องมาทางนี้
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะต่อเรามาทางด้านนี้ โอ้นี่เหินมาก โอ้อันนั้นสุดๆไปเลย เหินกว่าครั้งก่อนดีกว่า
หน้าผากก็เล็กอยู่แล้ว
โถลูก
ไม่แต่ว่า
อ้วน
สวัสดีสวัสดี
เหินสุดๆไปเลย
ไม่แต่ว่านางไอ้นี่แล้วนางดูหน้ายาวขึ้นนางดูผอมหน้าเรียวหน้ายาว
หน้าเรียวเหรอ
ยาวเพราะว่า
เพราะว่าเหินขึ้นไป อ้วนเนอะแต่ดูขา
พี่ตัดนี่พี่ตัดเสร็จแล้วจะครบแล้วใช่ไหม
ดูขาเขาค่ะน่ากินมาก
ครบรอบหัวยัง
ยัง รอบแล้วแต่ว่ายังต้องซอยตรงนี้อีกนิดนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกนิดนึง
นี่
ใช่
ในการวิเคราะห์ของแม่นะคะ
ไปโรงเรียนหนักเพิ่มน้ำหนักลดแค่หนึ่งขีด
แต่ตรงนี้แหว่ง
โอเค
จริงเหรอ
สองวัน
หน้ายาวขึ้น
สองวันน้ำหนักลดเหรอคะ
ลดไปหนึ่งขีด
โหเอ็นดูพี่เรียนหนักนะคะ โอ้ไม่ตื่นเลยอ่ะพี่
ที่โรงเรียนให้ทำอะไร
โอ้อ้วนอ้วนเขาชอบไหมผมเขาอ่ะ
พี่ไม่ตื่นอ้วนนะไม่ตื่นแน่ๆอ้วนไม่ตื่นแน่ๆแต่พี่ตัด
เขาชอบไหม
ก็ต้องชมเราต้องชมเขาให้เขามั่นใจใช่ใช่
แต่เราต้องชมเราต้องชม เทคนิคคือชมว่าหล่อเขาก็จะโอเค
แต่อันเนี้ยเขารู้แหละเขารู้ว่าเขาแบบไอ้นี่ เขารู้ว่ารอบนี้เขาตัดดี
โอ้ยหล่อนะพี่สาย คนอะไรหล่อจริงเลยอ่ะ คุณหล่อมากนะครับคุณโอ้ยไม่ตื่นเลยเด็กบายบายลาก่อน